สวัสดีครับมื้อนี้พามาชม สมเด็จวัดระฆัง ลงรักปิดทองนะครับ ลงรักปิดทอง มาชมองค์ที่สวยนะครับ เนื้อหามวลสารกับ เยอะแยะครับครับ มวล มวลสารเยอะแยะครับ อันนี้ก็รอยนี่ก็ เกิดจากธรรมชาตินะครับเป็นรอย รอยไอ้ยังบ่รู้ครับ มันจะมีรอยรอยเม็ดมวลสารครับ มวลสารเยอะแยะครับ แข็งแกร่งครับองค์นี้แข็งแกร่ง พามาชม สัดๆนะครับ อันนี้ก็เป็นลงรักปิดทองนะครับปิดทองแต่ว่าทองก็ยังบ่หลายหรอกครับเพราะมัน ข้างล่างมันเป็น เอียงมาขูดออกนะครับส่วนข้างล่างครับส่วนข้างล่าง ที่ปิดขูดออกครับเป็นคือ กระเทาะออกครับ ข้างๆนี่ก็มีหลุมนะครับเป็นหลุม ไม่ได้ไม่ได้เรียบนะครับไม่ได้เรียบ เป็นหลุมนี่ก็เป็น มวลสารครับเป็นมวลสาร ข้างบนนี่คือกันครับอืมก็จะเป็น หลุม ก็เป็นมวลสารนี่ก็เป็นมวลสารครับ อันนี้เม็ดแดง ส่วนข้างล่างก็จะมีรอยครับบ่รู้ว่าเป็นรอยปูไตบ่ครับ <laughs> อันนี้เป็นรอยครับเป็นรอยอ้อมนะครับเป็นคือ เป็น เป็นรอยอ้อมๆข้างๆนี่ก็จะเป็นหลุมนะครับโอ้ด้านหลังนี่ก็จะเป็นหลุมเล็กหลุมน้อยครับ ก็จะปิดทองข้างข้างหลังก็จะลงรักขึ้นครับแต่ว่า มันกระเทาะ ไปใกล้สิหมดแล้วครับเป็น ด้านข้างนี่คือกันครับเป็นหลุม เป็นหลุมมวลสารออกมั้งครับเนาะ การเว้าก็สิบ่ค่อยเก่งปานใดเนาะครับ บ่แม่นเซียน ท่านที่เข้ามาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเด้อขอบคุณหลาย นี่เป็นหลุม สภาพ พอสวยครับสภาพพอสวย สมเด็จทุกวัดต้องมีระฆังนะครับ อันนี้เป็นรอย เป็นรอยรอยปูไต รอยนี่คือนี่ครับว่ารอยปูไตของแท้ครับรอยปูไตของแท้ รอยปูไตเป็น ส่งบอสัตว์บันไดนะครับอันนี้ก็เป็นลัก ลักดำครับ ที่ที่ว่ายังยั่งอยู่นะครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับที่แวะเข้ามารับชม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วเนาะครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจด้วยครับที่แวะเข้ามารับชมก็ขอให้มีความสุขความเจริญ ห่างไกลโรคภัยสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ